สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนดูมังงะดาบพิฆาตอสูรนะครับ ซึ่งเราสามารถดูในโทรศัพท์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไหนๆก็ตาม เราเข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่ามังงะดาบพิฆาตอสูรดูฟรีนะครับ นี่ครับ มังงะดาบพิฆาตอสูรดูฟรีนะครับ แล้วเราก็เลือกอันแรกสุดนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปเลย แล้วเราจะมาอยู่ในหน้านี้นะครับไอโฆษณาพวกนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วเราก็เลื่อนไปเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเจออันนี้ แล้วก็เลื่อนไปอีก ไอสีฟ้าเนี่ยนะครับ ก็คือที่เราอ่านแล้ว ไอสีดำก็คือที่เรายังไม่ได้อ่านนะครับ อันนี้ผมก็อ่านไปบ้างแล้วนะครับ บางส่วน มันจะมีแบบที่หนึ่งถึงจบเลยนะครับ ตอนที่หนึ่งถึงจบเลยนะครับ เอาละถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ